สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาด โซนควายหนองแก อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์22 เดือนเมษายน 2566 ครับนี่รถได้ห่างมาแล้ว ควายขึ้นรถพอทันเต็มครับกำลังหาอีกอยู่ เอ้าสินำเรียนราคาควายพี่น้องเบิ่งไปจังได๋เขามาโซนควายละบาด นี่คือบรรยากาศครับรถได้ห่างหลายคันที่ควาย โอ้เป็น10 กว่าคันเลยครับ บัดดีอา อยากได้จักบาทล่ะนี่ อ๋อ โอ้ไปแล้วได้ไปดอกงัวบาท ขึ้นรถกลับบ้าน โอ้แดดตะเศร้ามื้อนี้หวัดดีอา แม่สาวน้อยทั้งสองตัว
เว้ยเพิ่นครับเพิ่นฝากไว้ผม
โอ้ ขายแล้วขายแล้วโอ้ มันคือปุยลุยคัก
ดีครับบ่
คนกับงัวกับงามคือกันกับควายกับงามคือกัน ลูกไผอ่าน
ลูกไอ้เสียเบิ้มค่ะ
โอ้
เบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านครับโอ้งาม สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
125บวกอยู่ดอกค่ะ
แม่นงี้หาบวกอยู่แล้วล่ะ
มือใช้30อยู่
ครับ อยากได้จักบาทอ่ะ
ก็ได้150,000ค่ะ
150,000 บาท
ต่อรองได้ค่ะบ่แม่นราคาขายดอก
ครับ โอ้ หางนะ ปุยลุยอยู่ครับ
ปี 3 เดือน ปี 3 เดือน
ครับ สุดยอดสวยสวยงามงามลูกเบิ่มพันล้านครับ150,000 บาทต่อรองได้ เอาไผมักน้ำ งามปานเนี่ย
ส่งฟรี200 โล
เบิ่งสวมมันลกเท่าบาท ตาเตี้ยมแก้มจ้ำอ่องข้อจักอ่องอา อ่องคอสอง โอ้ ปักข้าวก็ใหญ่ดีเลย มึงเล็บตีนไหมครับม่วนลึงๆเลย
ขาใหญ่
รับส่งจักโลอ่ะ
200 โลส่งให้ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรหาพี่น้องมักน้ำ
093
093
668
668
9113
9113ห้อยหยัง
ห้อยสักว่าปีค่ะ
เอามันมาได้อได้ขอบคุณครับโอ้งามครับงามงามอยู่ 150,000 บาท ต่อรองได้ บัดเดีย แม่เดียวบ่
ครับ
ผสมไป
ประกันม่านครับสมโต8
จักเดือนแล้วลูก
หา 9 เดือนครับ
8 หา 9พ่อใด
ผสมพอบ้านๆครับ
พ่อบ้านโอ้สูงร้อยเท่าไหร่30เท่าไหร่
35 บวกเลยนะครับ
ประกันม่านล่ะครับ ม่านมันก็อ้างดี เปิดไปเท่าไหร่ก่อน
45,000ครับ
45,000รับประกันตำหนิทุกอย่างนะอาเนาะโอ้แข้งขาก็ดีอยู่ครับ กล้วยจากไสอ่ะ
อำนาจเจริญครับ
เอ้าฝากเบอร์โทรลูกไส้
062
062
176
176
5525
5525รับส่งจากโล
ส่งฟรี100 โลครับ
เอามันได้ลูกนะขอบคุณครับ โอ้ยอันนี้ขายกันขึ้นนำเงินเหรอเงินเสียกอบนี่ไหม โอ้ยขายงวดทีนั้นวันขายกล้วย
ช่วยกับขายนี่ครับ12,000
มือใช่
ให้ดูการสุดอีกตัวนี้แม่ผมบ่เห็นแต่นี่
ฮะ
บ่ได้เบิ่งสุดว่า
12,000ที่เสียกอบนี่12,000ครับ สวัสดีครับแม่ลูกบ่ครับ จัก เท่าไหร่ก่อน ลูกไผล่ะ แม่ จักเดือนแล้วนี่ รับประกันท้องแล้วเนาะ สูง130บวกครับ
ไปเอาไม่ไก่นี่แม่เดียวไปยังก็ไก่
170,000 บาท ลูกก็ถูสี103หมดเลยครับลูกมันก็ได้ ขาวจุดพูนอยู่ เบอร์โทรตามนั้นนะลูกเนาะมันหมานครับมันหมานขอบคุณครับ นับแล้วไปเงินเด้อนี่
นับแล้วดิพ่อ
เจ้าเท่าไรก่อนนี่
โอ้ยเอามา12ตัวเล็กตัวเดียวนี่แหละ
โอ้
12,000ก็ขาย
หมื่น
บ่ไกลไปส่งคือเก่าหั่นล่ะ
กระท้อนนั่นละ
แต่ว่าอย่าเกิน10โลเด้อมื้อนี้
เออเสียกอบไปเสียกอบ ก็ไปกินเมียงนะเสีย
บักบุญรอด มันบ่แล้วสงกรานต์นี่มันบุญรอดบักนี่
มันบุญรอดมันบุญคุณมันได้มาอยู่
บุญรอดไปรอดมาที่อยู่ในของนี่แหละยังดอกเดี๋ยว
มองเสียวเท่าไรก่อนนี่
12,000ครับ
12,000สุดทวน
บ่ห้องบ่ขายบ่ขายบ่เกิน12,000ไปส่งพร้อม เอาให้20โลซะไป
ฝากเบอร์โทร
หน่อยพอสิบ่ฮอด ไปส่งพร้อม
เบอร์โทรเสียครับ
เอ้ยก็เบอร์เก้าแล้วครับ083ครับ
ว่าไป
605ครับ9341ครับ ขอบคุณเดิมโทรมาบอกถือใจกันลดอีกคือเก่า
9341 ลดได้อีกคือเก้าเสียกอบ ของรักฟาร์ม
ครับผม
101ไปเด้อล่ะเด้อพอไปเด้อ
ไปหาได้ยินเรากลับไปหาประกาศได้ยินประกาศแล้วกลับไปหาพ่อไปโบนะครับ พอปันโพท้อง
โอ้ลูกชาย
ประกาศแล้วกลับไปหาไปโบนะครับ พอปันโพท้องนี่ซึ่งเนื้อนะครับได้ยินประกาศ ประกาศไปหาไปโบนะครับ
เราได้เป็น6500
เอาไปเตะกันเต็มนี่แหละ
ไปย่างไปหันละ โอ้สูงไงดี เสียกำลังบอกโทรศัพท์อยู่มาทางพี่ก่อนกัน หวัดดีลูกสาวหวัดดีลูกสาว ว้าถึง
8200
ควายก็งามคนก็งาม มันคักก็บาด ควายเผือกครับควายเผือก ไปได้แล้วก็เมียบ้านบ้านงัว อยากได้ตัวละจักบาทลูกสาวนี่
อันนี้เปิดไว้65ค่ะ
65,000ตัวนี้เลยลูก
ตัวนี้เปิดไว้85ค่ะ
โอ้65,000กับ85โอ้ ตะกับ บ่มีนะครับมี เปลี่ยนเอิดเลิดด้วย สูงร้อยเท่าไรลูกสาว
ตัวเอ่ยมันสูง124ค่ะตัวน้องสูง122ค่ะ
ควายจากใส่ลูก
จังหา101เนี่ยค่ะ
ต่อรองได้
ร้องไหน
รับส่งจากโล รับส่งจากโล
50 กิโลส่งฟรีค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรนี่ล่ะ5,000มักน้ำ
090
090
841
841
5975ค่ะ
5975ห้อยหยังลูกสาว
ห้อยหมานค่ะ
ห้อยสมานเอามันมาเด้อลูกเด้อพอย่างก่อน โอ้งามไผมักน้ำครับเผือก ต่อรองได้
ครับผมมาตรวจเบิ้งนะครับเนาะเพื่อความสบายใจคนซื้อคนขายครับ เอาก็จะปากอ่ะมาซื้อแล้วหา6 เดือนก็บ่รู้ว่ามันติดบ่ติดนะครับเนาะบ่เห็นขึ้น อันนี้ก็
สบายดี
สงสัยเขามาตรวจเบิ้ง
ลูกมันคือ
โอ้มังเพชรครับ
สุดยอด ลูกไผก่อน
โอ้มังเพชร
โอ้
เต็มเดือนพอดีครับเต็มเดือนพอดีมั้ง
โอ้ลูกไหม แม่สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
141ครับ
จากได้จักบาท
120,000ครับ
120,000
เขาแล้วจ้ะ
โอ้อ้างดีรับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
อ้างดี
รับประกันเอกสาร
ครับ
7310ยโสธร
ไม่หลอดมีว่าอะไรอยู่ในนี่
มีเหรอเนาะ
7310ยโสธร
จะได้ถอดไว้วะนี่แหละผมซื้อน้ำ
โอ้
ซื้อน้ำลูก ลูกเฝ้ามาให้
ครับผม
ครับโชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วก็
กล้วยมาจากไส
ขยับรถ
ไอ้กล้วยเกิดอยู่ไอ้เนี่ยนะครับบึงเลาะบึงนครนี่
โอ้
ครับผม
เอ้าไผมักน้ำฝากเบอร์โทรนั่นอ่ะ
090
090
841
841
5975ครับ
5975ห้อยหยัง
ห้อยหมันจังหารครับ
ครับมัน
ครับผม
รับส่งจากโลกเหรอ
100 กิโลส่งฟรีครับ
โดยกันหน่อยโดย
120,000 บาท
ครับผม โอ้อ่างดีอยู่ครับ
เป็นลูกไอ้สิงโตครับ
ครับ
ข้อมูลมันชัดเจน
เอาบ้านหน่อย
อ่ะ จะได้จักบาทอ่าน
ครับหลายครับ
160,000ท้องว่างคือผสมแล้ว
เอามางัวผูงัวโค้งเอามาได้หมดเลย
พอได้ลูก
สั่งอุดร
สารพัดแม่ลูกเอามาครับ
โอ้สูงร้อยเท่าไรลูกสาว
หลายครับ
145
เสาสิมาสี่หลายสิก้อนนี่ครับพอพี่น้อง
โอ้ แข้งขาก็ดีครับ อ้างดี ตัวนี้เด้ออะละ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
55,000 ครับ
โอ้ลูกไผนี่
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
โอ้นี่ก็ปุยลุยอีกนี่ท่าน สูง120เท่าไหร่ล่ะนี่
เก้ากว่านี่แหละครับ
ต่อรองได้ทั้งสองตัว ฝากเบอร์โทรอ่ะ
063จ้ะ
063
023
023
5651จ้ะ
5651ห้อยหยังลูก
หอยต่ำจ้ะ
เออจากไสล่ะ
ละเอียดจ้ะ
เอารับส่งจักโล
100 โลจ้ะ
เอามันมานะลูกเด้อมันมานะลูกเด้อ
ครับบอกกันทุกคนครับอย่าออกไปข้างหน้านอกไปเด็ดขาดนะครับเนาะ
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียลูก
แม่ท้องครับ
ลูก
อันนี้บ่แม่นลูก
บ่เป็นลูกมันบ่แม่ท้องจะได้เท่าไหร่ลูก
แม่ท้อง6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วรับประกันพร้อม
ประกันท้องครับ
พ่อใด
สายฟ้าครับ
สายฟ้า สูง130เท่าไหร่ล่ะ
136 37ครับ
เชื่องเชื่อง
6 เดือนแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันรถตลาด
ลูกสายฟ้าครับ ผสมวันที่เท่าไหร่นั่น20 ตุลา
ครับ
จักเดือนละลูกเดือนนี้
6 เดือนครับ
6 เดือนละ โอ้เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไป49ครับ
โอ้ยาวดีอยู่ครับ
49
รับประกันท้องพร้อม
ประกันท้องครับ
มาลูกชายตัวน้อยเด้
ตัวหน่อย24
อ้ายลูกไผ
นี่ลูกพ่อรับจ้าง
เออพอรับจ้าง โอ้มันก็ให้ลูกงามเดือนเนาะแต่ว่า
24,000
เออกล้วยจากไสอ่ะ
ไว้จากคนท้องครับ
เอ้าไผมักน้ำรับประกันท้องรับประกันตอนนี้ทุกอย่าง
ครับ
ฝากเบอร์โทรลูก
อันนั้นตัวหนึงครับ
ตัวไหนตัวนี้
แม่สาว45,000
45,000แม่สาว สูงร้อยเท่าไรอ่าน
133ครับ
หางก็งาม พวกหางก็ใหญ่ ครับได้ มาดที่อยู่ ต่อรองได้ทุกตัวนะลูกมาฝากเบอร์โทรละ
098
098
653
ฮะ
653
653
9162
9162ห้อยหยังล่ะ
ประวิทย์ครับ
จากไหน
โพนทอง
เอามันลูกมา
เอาเชิญเลยครับ จอดที่หน้าท่าด้านหน้
สวัสดีครับนี่ เอามาจากโตมือเนี่ย
เอามาคมหนึ่งครับ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ครับ
อยากได้เจ้าบาท
เปิดไว้57,000ครับผม
57,000แม่ผสมอีกไปอ่ะ
แม่ผสมโยมมงคลไว้ครับมีใบมีหลอด
จักเดือนแล้ว
2 เดือนครับ
สูง103เท่าไหร่
37ครับ
พอ10 ล้อที่เขาขึ้นคุ้ยครับ อยู่หน้าทาง
ลูกหยกมงคล
2 มีนาครับ
จอดอยู่หน้า
จักเดือนแล้วก็
2 เดือนครับ
หน้าคอกคุ้ยแหละ
โอ้อ้างดีครับ
ไปขยับจะเข้าครับไปขยับจะเข้าเด้อ
นี่ลูกมัน ลูกก็ลูกแม่
รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับ
ไผหมักน้ำแม่ลูกเปิดไปเท่าไหร่ก็บ้างหัน
57,000
ต่อรองได้เหมือนเดิมเอาฝากเบอร์โทรครับ
083
083
805
805
6256
6256พ่อเล็กโพนทอง
ครับผมอาจารย์ขอบคุณครับ
มัน รับส่งจากโล รับส่งจากโล
100 โล
เป็นอย่างบุญอย่างคุณ
ครับ <laughs> บอก20 โลคือเอาเลย
เบิ่งแม่ลูกอีกกันนะสวัสดีครับ ลูกไผคือปุยลุย
ลูกพ่อบ้านๆนี่แหละครับ
โอ้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอยากได้เจ้าบาทอ่ะ
เปิดไว้43,000ครับผม
43,000
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ลูกแม่หรือผู้ลูกผู้
ลูกตัวผู้ครับ
43,000ครับ ลูกรุ่นพูนนี้เนาะลูก
ครับผมลูกอายุ2 เดือนครับ
เออ เอา คือที่ตัวแรง <laughs> สูง130เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ132บวกอยู่แล้วครับ
ขั้วจากไส
คุยมาจากอำเภอกระนวนครับขอนแก่น
ขอนแก่นพุ่นอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้กลับไปพอดีตัวไปสมเด็จมืออื่น
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
รับส่งพระจักโล
100 กิโลส่งฟรีครับ
ฝากเบอร์โทรครับเสีย
ผม064ครับ
064
687
687
8733ครับผม
8733ห้อยหยัง
ผ้ากระนวนครับผม
มันครับขอบคุณครับ หวัดดีครับลูกชายหวัดดีครับอยากได้เท่าไหร่ลูกดิ
อะไรครับพ่อ
อยากได้เท่าแม่ลูกปะ
บ่ครับแย่ครับ
แย่แม่มันเท่าไหร่นี่
แม่มันห้อง32ครับ
32,000ผสมไปล่ะ
ผสมแล้วครับ
ผสมโตให้หลอด
ผสมโตครับ
จักเดือนแล้ว
ได้เดือนหนึ่ง
เปิดไว้เท่าไหร่กับเมียมัน 32,000ต่อรองไหนนั่นล่ะเนาะ สูง103เท่าไหร่ สูง130หยัง
138ครับ
โอ้โครงสร้างง่ายดีอยู่ครับตัวน้อยเด็กจักบาทล่ะ
ตัวน้อย24ครับ
24 24กล้วยผู24 ผสมได้เดือนกว่า
ประมาณเดือนหนึ่ง
บ่ตรวจท้องมาเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
เอาควายจากไสลูก
จากสารคามมาปีครับ
เอาฝากเบอร์โทรกับพี่น้องบางน้ำ
ครับ 088
088
494
494
5705ครับ
5705ห้อยหยัง
ห้อยฟ้าครับผม
เอามันมาเด้อลูกเด้อ นี่ไผมักน้ำครับ สบายดี แม่ลูกวะนี่
บ่กล้วยผูหรอก
ผู้ทั้งสองตัวบ่
แม่น
อ๋อ
บ่ได้ลงดอกตัวนี้บ่มีกล้วยแม่
เออบ่มีกล้วยแม่แต่ว่างามบ่ได้ผู้นี่ก็ได้ บรรยากาศตลาดกล้วยครับ อันนี้ควายผู้ควายผู้ สวัสดีอ่ะจะได้จะบาทเราบักเทิกนี่ เออไฟนี่ไฟดอน
นี่หยัง มันขาดกินนี่
สายดอนสายดอน สวัสดีอ่ะ สายเผือกเอาจักบาทนี่ สายเผือก อันนี้ลูกตัวใดนี่ โอ้จะได้จักบาทอ่ะ
32,500
32,500ลูกผู้ลูกแม่ลูกผู้
ปล่อยหนีหรอวะ
ตัวนี้เด้
9 กว่า
กลัวเท่าไหร่
97
ผสมไปนี่ ได้7 เดือนแล้วอ่ะ อันนี้บักเทิกอยู่นี่ จักบาทบักเทิกอ่ะ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับเอา กล้วยจากไสอ่ะ
คนท้องครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะ
098
098
129
129
3559ครับ
3559ห้อยหยังก่อน
ห้อยโก้ครับ
ห้อยโก้โพนทองมันมาได้อาได้ขอบคุณครับเอาไผมักสายเผือก
กล้วยเผือกนะ
พอวันนี้ครับ ฮะ อันผู้ละช่องอยากได้จังหวัด อยากได้จังหวัดนี่ มันผสมไปพอ สมบ้านบ้านหรือสมไผ่
สมกับมือบ่หัวหน้า สมกับมือเด้อ
4 เดือนแล้วรับประกันท้องหรือพ่อ เออ ทุยมาใกล้กันเลย ขั้วจากไสพอ ฝากเบอร์โทรบ่ เออเอามันนะพ่อลุงเด้อ โอ้ยซื้อแล้วบ่นี่
ซื้อแล้วครับ
จักบาทอ่ะ
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่ เออ ขายตามเนี่ยมันขึ้นมันลงละอ่ะ เหลือตัวเดียวสิบัน
อันนี้ก็ห้องเงินที่กันซื้อได้ได้รถได้
เจ้ามาจากโตมื้อนี้ แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกตัวนี้เปิด60ครับ
60ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ด้วยครับ
แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
แม่ทับแล้วทับแล้วทับเพื่อเกิด ตอนรอบบ่ทันตรวจท้องเลยคือ
สูง103เท่าไหร่นี่
137ครับ
โอ้ข่าวดีอยู่เด้อครับโค้งสร้างใหญ่อยู่ ลูกก็งามอยู่นี่ให้ลูกดีอยู่นี่ สามเท่าไหร่ก็ว่าหั่น เปิดไว้เท่าไหร่ก็
60ครับ
โอ้60,000ต่อรองได้
ผมนั่นเปิดไป67ครับ
ใช่
ลูกไอ้ลูกเบิ่มนะครับตัวนี้มีใบมีหลอด นี่ก็137 38ความสูงครับ
นี่แม่นี่บ่ ใช้ลูกมัน จักบาทนี่
ตัวไป67ครับ
โอ้67,000ลูกกับลูกแม่ พ่อใด
เบิ่มครับพ่อเบิ่ม เอกสารครบ
ครับเอกสารครบสูงร้อยเท่าไหร่นี่
137ครับ137 38เลย
เบิ่งถ่ายกัน
ให้ดีครับ
รับประกันตามนี้ทุกอย่าง หมดไป
นั่นแหละครับผมมา
เอามาจากไอ้อันอามาจากไส
เหลือเท่านี้นะครับ
เหลือเท่า เอาใครน้องมักน้ำฝากเบอร์โทร
093
093
549
549
9350
9350ห้อยหยัง
ห้อยเค้นครับ
ห้อยเค้นจัตุบ่
จัตุครับ
เอามันมันครับขอบคุณครับ สวัสดีอา แม่ลูก ลูกใครก็ปุยลุย
ลูกเก่าครับ
เบิ่งลูกมันก็ปุยลุย อนาคตพอพันธุ์ตัวมัน สูงเลยสูง420แม่นผสมอีกไปอ่ะ
4 เดือนครับประกันทองครับ
พ่อใด
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรประกันท้อง เปิดไว้เท่าไหร่นี่
270,000ครับ
270,000 บาทต่อรองได้ ตาแต้มแก้มจ้ำปลาคาบแก้ว สวมถุงเท่า เล็บกระง่าม รับประกันตำหนิทุกอย่าง ควายมาจากไส อุบล โอ้ไข่บักน้ำกับ170,000 270,000ตัว โอ้เบิ้ง
4748
เบิ้งสันหลังมัน เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
088ครับ
088
913
913
5815ครับ
5815ห้อยหยังล่ะ
ห้อยสิงครับ
ห้อยสิงห์อุบลเนาะเอามันมาเด้ออาเด้อขอบคุณมันมัน โอ้ลูกงามครับ โอ้แม่เผือกเจ้าบาทลูกไส้80,000ผสมจักเดือนแล้วลูก โอ้ สูงร้อยเท่าไรล่ะ โอ้ขาก็งามอยู่ครับเล็บก็งามอยู่ อาดลาดเลย103เท่าไร135กล้วยมาจากไสลูกไส้ โอ้สารคามเอาเดี๋ยวให้พ่อมันเบิ่งคักๆก่อน โอ้มาที่อยู่ครับ ปันที่เลย ต่อรองได้นะลูกเนาะ ฝากเบอร์โทรลูกไส้5,000มักน้ำ เออหารถลูก หาพี่น้องมักน้ำเฮาดิ ขายได้
062
062
287
287
7723
7723ตัวนี้ก็แม่นติลูกสาว จะได้เท่าไรลูก
มีห้องไว้75
75,000ผสมไปลูก
ห้อง8 เดือน
โอ้พ่อใด
พ่อเบิ่มค่ะ
ท้อง8 เดือน สูง103เท่าไร
สูง140
สูง140โอ้ยาว ยาวยาวต่อรองได้คือเก่านะลูกเนาะ เมื่อไปกล้วยเฮา ตัวไหนล่ะ
ตัวนั้นก็140
แม่ลูกคือเดียว
ตัวเดียวจ้ะ
ผสมไป ตัวใหญ่พุ่นละ
ผสมได้เดือนกับ4กับ15มื้อ
เดี๋ยวจักบาทท่าน
ห้องไว้60
โอ้อ้างดีเลยครับแม่นั่นก็ได้เพื่อได้60สูง103เท่าไหร่เนี่ยสี่
140ครับครับ
โอ้140
ผสมเลย45มื้อพอดีพอดี
อันนี้เด็ก คุณพูนอยู่นี่มันจัง
นี่45ครับ
45,000แม่เฮาผู้ล่ะ
ตัวแม่ครับ
ลูกไผ
เขาเจริญ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยสูงร้อยเท่าไหร่สามเท่าไหร่
30 29 3
29 30ต่อรองได้ มานำกันวัดกลุ่มเดียวกันวะนี่
บ่ครับคนละทาง
เอาฝาก
แต่ว่าอาศัยควายงามเพิ่น
เอออาศัยควายงามเจ้ามาจากไส
โพชัยครับ
โอ้ใช่เอาฝากเบอร์โทรเจ้านำ
087
087
224
224
1004ครับ
1004เอารับส่งจากโล
100 โลครับ
เอามันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ของลูกสาวผมบังหันครับ นี่ อ้างดีเพื่อนแม่นี่ก็ได้ เอามันหมานะลูกเด้อ พอย่างก่อน โอ้ย ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ บักผู้ เออ ไป ไป จุง โอ้ย เป็นหยังครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มันคือปุยลุยแท้
ครับ
ผู้คือแม่
มานำกันครับ ผู้แม่ครับ
แม่มัน
บ่ครับ
อยากได้จักบาท อัน พ่อลุง
เฮ้ย อยากได้ 24 ครับ
ฮะ
24
24 ลูกไผ
หลานบ่มครับ
โอ้ 24 ครับ ตัวแม่ สูง 120 เท่าไหร่นั่น
24 ครับ
เออ สูง 24 ห้อง 24
ครับ
ควายจากไสกัน
แถวบ้านนี่ครับ
ไผมักนำ ราคาประหยัด
ครับ
ฝากเบอร์โทร
ครับ ครับ ตามฝากเลยครับ
ฝากเบอร์โทร
ครับผม
08 เอ้ย 0986539162 ยังฟาร์มก่อนนี่
ครับ
ประวิตรฟาร์ม
ฟาร์มครับ
มันหมานครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
Dư là em nói rồi, chồng bố chú 700.000 là về giò trăm trô.
นายฮ้อยเวียดนามเข้ามาแล้ว
พ่อใหญ่แตะควายถูก น้องพ่อใหญ่เนาะนี่ ถามรถนี่
พ่อใหญ่แตะ แตะควายถูก
ถูกต้อง
เออ พ่อใหญ่แตะเตียวเท่าไหร่นี่
20,000
20,000 ผู้คือแม่
แม่ ตั้งราคาไว้ดอก ต่อรองได้ เอาอีกแล้วแม่เด้อตัวหนึ่ง
20,000
ตัวละ 20,000
แข้งขาดี รับประกัน
ราคาเดียวกันพอ
ตัวนี้เด้
ตัวนั้นแม่ม่าน
จักบาท
30,000 อยากได้
30,000 อยากได้ ต่อรอง จักเดือนแล้ว
8 เดือน 7 เดือน 8 เดือนแล้วลูกมัน
รับประกันท้องแล้ว
รับประกันเนาะ
ตัวนี้เด้
ท้อง
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ราคาเดียวกันนี่
กับตัวเนี้ย
อยากจากตัวละ 20,000 ต่อรองได้
20,000 ต่อรองได้
20,000 ก็ขายคือเก่า ของหลายขายหน่อยต่อรองเอา
สูง 403 ครับ
แม่สาว
แม่สาวน้อย
ตั้งเท่านี้ได้ สามตัว สิว่าได้นี่
ต่อรองได้ทุก ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อใหญ่แตะ
ครับ ครับ ครับ
ฝากเบอร์โทร
086
086
257
257
8413
8413
ควายถืกพ่อใหญ่แตะ ควายน้อย
ควายถืกพ่อใหญ่แตะ
เออ ควายน้อย
รับส่งบ่ได้รับส่งหรอก บ่มีรถ
ขับรถบ่เป็น
เออ
มีแต่จ้างเขา
ไปเด้อใหญ่แตะเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ โชคๆ หมานๆ ครับ
บ่ บ่ควายน้อยบ่เอาบ่
นายฮ้อยเวียดนามเข้ามาแล้วครับ
เก่งได้หลาย
เออ เพิ่นให้ราคาต่ำโพดเนาะ
บอกควายแม่เพิ่นบ่ซื้อเกี่ยวกับ
เออ ไปซื้อแต่ควายเถิกอย่างเดียว นายฮ้อยเวียดนาม สบายดี จักบาทอะ
โอ้ย
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
ขาย เออ ขายแล้ว บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดหนองแก อันนี้ผมถามไปครับ ผมได้ถามไป จะได้จักบาทแม่นี่
ผมฮ้องไว้ 65
ผสมไป
ผสมแล้ว
จักเดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว
พ่อใด รับประกันแล้ว สูง 103 เท่าใด
ประมาณ 130 บวก
ยาวดีอยู่ครับแม่ แม่นี่ดิ
แม่นี่ก็ผสมแล้ว
เท่าใด
แม่นี่ 39
39,000 ผสมไผนี่
ผสมมันสร้าง
103 เท่าใด
สร้างอุดร
สูง 103 เท่าใดแม่น
เดี๋ยวนี้ประมาณสูสี 130 สูสี
เปิดไว้เท่าใดก็ว่าหั่น
เปิดตัวนี้ 39
ต่อรองได้ ควายจากไสอ่ะ
ควายจากร้อยเอ็ด
อ้าว เอ้า ไผมักนำ ควายแม่ท่อน แม่ม่านแม่ท้อง
ครับ รับประกันให้
รับประกันให้ทุกตัว
ตรวจแล้ว ตรวจแล้วดิเนี่ย
รับส่งจักโล
100 โล
100 โล เอา มักนำฝากเบอร์โทร
089
089
621
หยังก่อ
621
621 7797
57
57 ห้อยหยัง
ห้อยโอ
เอา มันมาเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ได้ถ่ายแล้วบ่ครับ เรียบร้อยแล้วบ่ เออ เอา ไป ม่วนไปเฮา <laughs> ต่อรองได้ครับ แม่ทอง แม่ทองรับประกันทั้งสองตัว ครับผม เอา ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี